สวัสดีครับเพื่อนๆและนี่ก็คือต้นมะขามถักอีกต้นหนึ่งที่ผมได้ทำไว้นะครับสำหรับต้นนี้จะเป็นรูปแบบของการถักเหมือนเราถักเปียเส้นผมของเราเลยนะครับโดยผมได้นำต้นมะขามทั้งหมดสี่ต้นมาถักรวมกันนะครับก็จะได้เป็นต้นมะขามถักเปียแบบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาทำการตัดแต่งกิ่งนะครับแล้วก็ดัดกิ่งมะขามให้เป็นทรงพุ่มอย่างที่ผมต้องการนะครับสำหรับกรรไกรที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นกรรไกรขาวแดงเป็นกรรไกรยอดนิยมที่นักทำบอนไซเขานิยมใช้กันนะครับหลังจากตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยแล้วผมก็จะใช้ลวดบอนไซในการล้างกิ่งให้เป็นทรงพุ่มตามแบบที่ผมต้องการนะครับก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียของการทำไม้ประดับไว้ประดับบ้านประดับสวนของเรานะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองไปทำตามกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะได้กรรไกรตัดแต่งกิ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ